อ่ะ อันเนี้ยเป็นกราฟที่กาวนิดนึงนะ ซึ่ง ซึ่งผม ผมเองเนี่ย ผม
<chuckles>
ให้เพื่อนๆดูแล้วเนี่ย ผมไม่อยากให้ไปอินกับมันมากนะ คือ คือเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องที่เขาเอา อ่า มาวิเคราะห์ on chain ก็จริงนะครับ แต่บางเรื่องเนี่ยมันมี bias ของ ของคนทำกราฟเนี่ย ใส่เข้าไปด้วยเหมือนกันนะ
ครับ
คือเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาดูเราขอให้มันเป็นเรื่องข้อมูลประกอบการตัดสินใจ แต่อย่าเอาเป็นข้อเท็จจริงในการที่เราจะทำ action อะไรบางอย่าง คือพอผมดูกราฟเนี้ยแล้วผมเอามาเล่าเนี่ย ที่ผมเตือนก่อนเพราะว่าใน Signal เนี่ยมันบอกว่า
ครับ
เอ่อ มันมีโอกาสที่มันจะขึ้นนะครับ คือกราฟเนี้ยมันจะมี
ครับ
เอ่อ เส้นเนี่ย สองเส้นนะครับ อ่า ตัดกับราคา ราคาเนี่ยคือเส้นสีดำนะครับ เส้นสีแดงกับเส้นสีเขียวเนี่ยมันคือค่า เอ็น วี ที ที่ อ่า เฉลี่ยเนี่ย ยี่สิบแปด วันกับ เก้าสิบ วันนะครับ ทีนี้เนี่ยเวลาที่ เอ่อ ค่า เอ็น วี ที เนี่ยมันย่อมาจาก Net Value to Transaction นะครับ จริงๆเนี่ย
ครับ
ถ้าในภาษาหุ้นเนี่ยค่านี้มันเทียบได้กับ อ่า พี อี ratio คือเขา เขาพยายามจะหาคำที่มันมาอธิบายแล้วคนที่ลงทุนในตลาดทุนเดิมเนี่ยเข้าใจก็คือ
อ๋อครับ
ค่านี้แหละค่า เอ็นวีที
ก็คือพีอีครับ
นะครับ อ่า มันตีซะว่ามันเหมือนกับ พี อี ratio
ครับ
ทีนี้เขาเอาตัว ไอ้ พี อี ratio หรือ เอ็น วี ที เนี่ยที่ ยี่สิบแปด วันกับ เก้าสิบ วันเนี่ยมาพลอตแล้วเขาดู สัญญาณที่มันเกิดการตัดกันเกิดขึ้นนะครับ ทีนี้เวลาจุดที่มันตัดกันมันจะมีอยู่สอง สองทางที่มันจะไปก็คือพอมันตัดกันปุ๊บมันไม่ขึ้นมันก็จะลงนะครับ ทีนี้เวลาที่มันเกิดสัญญาณลงเนี่ยหมายความว่าไอ้เส้นสีเขียวเนี่ยตัดกับเส้นสีแดงแล้วเส้นสีเขียวต่ำกว่าเส้นสีแดงเนี่ยมันจะเป็นเทรนด์ที่บอกว่าราคามันจะลงนะ
ครับ อืม
ถ้าหากมันตัดกันแล้วเส้นสีเขียวมันเกิดไป
ครับ
เอ่อ อยู่เหนือเส้นสีแดงเนี่ยมันมีเทรนด์ว่ามันจะราคาขึ้นนะครับ
ครับ
ซึ่ง ซึ่งอันเนี้ยเราลองไปดูเนาะปัจจุบันเนี่ยมันตัดกันแล้ว แล้วมันตัดกันเนี่ยเส้นสีเขียวเนี่ยมันอยู่เหนือเส้นสีแดงนะครับ
สูงกว่า ครับ
อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีโอกาสที่ราคาเนี่ยมันจะขึ้นไป ซึ่งมันอาจจะ อ่า ราคามันขึ้นไป อ่า แค่เป็นภูเขาเล็กๆ มันไม่ได้ขึ้นไปแบบบูรันนะ
ครับ
ผมเชื่อว่ามันไม่บูรันหรอก
ครับ
มันถ้ามันขึ้นมันก็จะขึ้นแบบเล็กๆแหละ เพราะว่า
ครับ
ถ้าดูจากใน volume ที่เราเห็นเนี่ยที่มัน sideway ผมคิดว่ามันไม่
ครับ
ไม่น่าจะแบบขึ้นไปเป็นภูเขาลูกใหญ่อะ
เพราะภาพ คือการดูกราฟนะครับพี่บิทครับ จริง ๆ มันก็ดูหลายกราฟประกอบกันถูกไหมครับ มีกราฟแรก
อาใช่
ๆ ที่พี่บิทให้ดูมันก็เป็น มันเหมือนเป็น downtrend อยู่ถูกไหมครับ
อา ใช่ใช่
เออ เพราะฉะนั้นกราฟเนี้ยต่อให้มันตัดกันแล้วดูเหมือนจะขึ้นเนี่ย มันก็อาจจะขึ้นเพียงเล็กน้อยถูกไหมครับพี่บิท เพราะว่า
อาถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
ในภาพใหญ่มันก็ยังเป็นขาลงครับ
ถูกต้อง อย่าไปหวังรวยอะไรกับมันมาก คือถ้าอย่างเงี้ยเรา เราอาจจะมองว่า เอ่อ มัน คือจริงๆ ถ้าเวลาเรา เรา เรามีแผนในการลงทุนเนี่ย แล้วเรามองว่าเราจะลงทุนในระ ระยะยาวเนี่ย การที่เรา ดี ซี เอ หรือ Dollar Cost Average เข้าไปเนี่ย มันน่าจะเป็น
ครับ
ตัวที่ดีที่สุดแหละที่ทำให้เราเนี่ย เอ่อ อยู่ในตลาดได้นาน แล้วก็เฉลี่ยต้นทุนไม่ว่ามันจะขึ้นหรือมันจะลง อ่า อย่างน้อยเนี่ยเราไม่เสียใจกับไอ้สิ่งที่เราทำ ผม ผมบอกเสมอนะ เพราะว่าเวลาที่ราคามันขึ้นไปสูงอะ
ครับ
แล้วเราไม่กล้าซื้ออะ ใช่ไหม เราบอกว่าเดี๋ยวมัน เราจะรอราคาลง แล้วมันไม่ลงอะมันไปอีกเราก็เสียดาย
<chuckles> ครับ
แต่พอเวลาที่เราลงเนี่ย แล้ว แล้วเรา แล้วเรา อ่า ซื้อที่ดอย เราก็เสีย เราก็เสียใจอีก เพราะฉะนั้น
อืม
เวลา Dollar Cost มันจะมีแบบว่า
<chuckles>
เวลาราคาลงเราก็ได้ซื้อ เวลาราคาขึ้นเราไม่รู้จะขึ้นอีกหรือเปล่า เราก็ได้ซื้อ แล้วมันก็จะต้นทุนเฉลี่ยไปอะ มันถนอมใจเรามากที่สุดแล้วอะ
ครับผม
<chuckles> คือ
ครับ แบ่งไม้นั่นเอง
ไม่ว่าจะขึ้นหรือจะลง เราก็ เราก็ เราก็อยู่ได้
ครับ
อะไรประมาณนี้